สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมีสินค้ามา แกะเล่นกันอีกแล้วนะครับผม ตอนนี้พอดีไปได้ตัว charger ไม่ใช่ charger สิ ตัวชาร์จพวกแบตเตอรี่ ต่างๆเลยนะครับ ได้ทุกชนิดนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นแบรนด์ที่ อันนี้ผมไม่เคยใช้ในรุ่นนี้นะ เป็นของน่าจะ อ่านว่า Thunder หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เป็นตัว บาลานซ์ชาร์จ ต่างๆ ตัวฟื้นฟูแบตพวกนี้มันก็ใช้ตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วดูสภาพนี่ ต้องลุ้นนะครับ ยังไม่ได้ลองด้วยนะว่าติดหรือเปล่า ของพวกนี้มันซื้อมือสองมาเราลองไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มันก็เลยต้องซื้อมาเสี่ยงกันดู แต่ว่า รุ่นนี้ซึ่งมันแปลกไม่เหมือนตัวอื่นที่ผมมีอยู่นะ ผมมีอยู่ สองตัวเนาะ แล้วต่างยี่ห้อต่างหากเหมือนกันนะฮะ สองตัวแต่ก็สองยี่ห้อ อันนี้สามตัวที่สามนี่ก็จะเป็นสามยี่ห้อนะครับ แต่ว่าตัวนี้ที่มัน ดูแล้วน่าสนใจ ก็เพราะว่าเห็นไหมมันมีพัดลม เนี่ยมันมีพัดลมตรงนี้ด้วย มันเจ๋งตรงนี้ครับผม ระบายความร้อนจากตัว body ก็เป็นโลหะเหมือนกันนะครับ มันจะเป็นอลูมิเนียมเหมือนกัน มันน่าจะระบายความร้อนที่ตัวมันด้วย แล้วก็ ที่สังเกตตัวนี้เห็นไหมอันนี้มันจะมีเพิ่มเยอะเลยเหมือนกันนะมีช่อง เสียบ ชาร์จ สายชาร์จพวกนี้ต่างหากนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าอันเนี้ย มันไฟเข้าได้ด้วยหรือเปล่าหรือเพียงแค่ USB เอาออกไป แต่ตัวนี้มันเขียนเอาไว้ว่า USB ถ้า USB เนี่ย ไม่แน่ใจว่า USB นี้มันคือ เอาไฟเข้าหรือยังไงนะครับผมหรือเอาออกไปก็ไม่แน่ใจนะครับแค่ USB แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่น่าจะใช้นะ หรือว่ารับไฟ USB แล้วทำงานได้ก็ไม่แน่ใจนะครับผม ตัวนี้ก็สเปคก็จะเหมือนตัวอื่นทั่วไป นะครับ ที่เขียนไว้ตามนี้นะ อันนี้ก็จะเป็น ต่อเซ็นเซอร์ได้ด้วยนะ ตรงนี้นะครับอันนี้มันทำแปลก ทำดีอะทำดีกว่ารุ่นที่ผมมี เนี่ยตอนนี้ผมมีก็อาจจะมีใช้ก็ตัวนี้ของ iMac Copy แบบพวกนี้นะครับ แต่ก็ใช้ได้ดีอยู่นะ อันนี้ก็เหมือนกันมีเห็นไหม มีเสียบ นะครับมีเสียบตรงนี้แต่ว่าไม่มีเสียบ USB นะ จะมีเสียบแบบ เซนเซอร์ของพวก ความร้อนนะครับผม ก็ช่องนี้อันนี้ก็เสียบไฟเหมือนกัน ไม่ได้มี ไม่ได้มี หม้อแปลง นะครับเป็นตัวแบบตัวที่ไม่มีหม้อแปลงมาต้องมาเสียบหม้อแปลงภายนอกเหมือนกันเลยนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันจะมีช่องระบายแต่อันนี้ระบายด้วยไม่มีพัดลมนะตัวนี้รุ่นนี้จะไม่มีพัดลมระบายด้วย body ล้วนๆเลย ตัวเนี้ยมันก็เลยไม่ต้องทำตัวยกสูงเนี่ยมันเป็นแบนเลย นะครับก็คือระบายด้วยพัดลมดูดออกมาทางนี้ อันนี้ต่างตรงนี้นะ แต่ไม่รู้ติดหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าสายดูสิสายมาคนละอย่าง สายมานี่มา ก็เรียกว่ามาครบอยู่ที่ตัวนี้เลยเนี่ยจะทำอะไรก็เอาตัวนี้เสียบได้เลย เนี่ยมาเป็นพวงให้อย่างนี้เลยครับผม เนี่ย นะครับมาเป็นพวงๆเลย แล้วสายนี่ค่อนข้างใหญ่ด้วยนะ ทองแดง นะ แต่ว่าปุ่มต่างๆเมนูต่างๆเนี่ยจะ เหมือนกันนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่า ทำรูปแบบต่างกัน อันนี้เป็นปุ่มกดนุ่มๆอันนี้มันเป็นแบบกดแข็งๆ น้ำหนัก ตัวนี้จะหนักกว่านิดหนึ่งนะไอตัวดำเนี่ยนะครับผม มาเดี๋ยวลองมาเสียบ ดูว่าจะติดไหมเดี๋ยวเอาแผ่นอันนี้ มีแผ่นนี้ยังไม่มีลอกเลยคิดดูด้วยกัน คนใช้ก็แบบ ไม่เอาออกตั้งแต่แรกด้วยนะเนี่ย แผ่นกันรอย ซึ่งผมนี่ซื้อมาส่วนใหญ่ผมแงะทิ้งหมดนะครับ ดูพัดลม พัดลมนี่น่าจะทำงานแบบออโต้นะครับ เนี่ย น่าจะความร้อนถึงมันที่จะทำงานนะ โหฝุ่นเนี่ยเดี๋ยวลองก่อนแล้วกันนะติดหรือเปล่านะครับผมถ้าไม่ติดได้รื้อกันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้จะใช้ไฟ เขาเขียนไว้อยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับจะได้ไม่งง นะครับ 11 ถึง 18 โวลต์สเปคเดียวกันกับเจ้าตัวพวก iMac นี่แหละ iMac ก็จะเขียนเหมือนกันครับเนี่ยตรงนี้ฮะ 11 ถึง 18 เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันนะ ครับลองเดี๋ยวเอาถอดแจ็คออกก่อน จะไม่เกะกะนะครับ ตัวเครื่องเปล่าๆมันจะเบาหน่อย โอเคครับโดยรวมก็ผม ไม่น่าจะเสียนะเดาว่าไม่น่าจะเสียนะครับเพราะว่าดูมัน ไม่น่าจะพังง่ายๆนะพวกนี้นะครับ ไม่แน่นะครับเพราะเขาตอบผิดก็ไม่แน่แต่พวกนี้มันตอบผิดก็ไม่พังนะมันมีระบบตัดอยู่นะก็เลยเดาว่าที่ซื้อมาเนี่ยก็บอกราคาอย่างเนาะ ตัวนี้ได้มา150 บาทนะครับผม นะครับ ก็เลยคิดว่ามาเสี่ยงดวงดูคิดว่าไม่น่าจะพังง่ายๆอ่ะ เพราะผมเคยตอบผิดหลายครั้งมันก็จะไม่ทำงานมันจะร้องแค่นั้นเอง นะครับไม่น่าจะพังนะลุ้น ถ้าไม่โดนงัดแงะนะเพราะว่าผมดูแล้วเนี่ย ตอนที่ซื้อมาก็ดูแล้วแหละหัวน็อตเนี่ยยังไม่โดนแกะเลยนะครับสังเกตหัวน็อต เวลาซื้อของมือสองนะครับ ถ้าจะวัดดวงหรือไม่วัดดวงแต่ว่าก็ต้องตามราคาด้วยนะถ้าราคาแบบว่า สูงมานิดหน่อยนะ ก็ดูหัวน็อตแล้วกัน เนี่ยหัวน็อตเนี่ยยังไม่โดนแกะครับ ดูเท่าที่ดูนะเนี่ยมันยังไม่มีรอยเลยอะ ถ้าจะแกะก็ต้องช่างแบบ แกะไม่มีรอยอะแต่ว่าอันนี้มันไม่มีรอยเลยนะ ก็เลยคิดว่า150ก็เลย วัดดวงดูได้ครับผม แต่ถ้ามันเย็นๆมากๆเนี่ย สัก60 70 60อย่างเงี้ย70 บาทเนี่ยก็น่าลองนะแต่ถ้าโดนแงะมาแล้วอะนะครับเหมือนตัวครั้งก่อนผมทำคลิปไปใช่ไหม ที่มันมีหม้อแปลงมาด้วยไปที่ว่าใส่หม้อแปลงได้ในตัวอันนั้นเท่าไหร่30-40 บาทมั้งใช่ไหมและอันนั้นเย็นแน่นอนครับอย่างนั้นต้องวัดดวงหนักเลยอันนั้นก็ต้องมาซ่อมจริง แต่ว่าอันเนี้ยผมลุ้นว่าน่าจะไม่ซ่อมนะน่าจะติด ลองดูก็แล้วกันนะครับเสียบไฟเข้าเนี่ย ผมจะปล่อยไฟจาก power supply เข้ามาอยู่ที่12 โวลต์แล้วกันนะครับผม โอเคแล้วตั้งตอนนี้ตั้ง12 โวลต์นะครับ มาลองดูนะครับว่ามันจะทำงานได้ไหม เพราะว่ามันสภาพมันยังดีอยู่ นะครับลองนะครับ อันนี้บวกเข้าบวกแล้วนะบวกเข้าบวกตรงนี้ บวกเข้าบวกนะครับลบเข้าลบตรงนี้ขอแตะดูก่อนนะครับเผื่อมันมีปัญหา 1 2 3อ้าวติดนะครับผม ทำงานได้นะครับโอเค ไม่มีปัญหาเห็นไหม ความสว่างก็ สว่างชัดเจนดีนะครับผม ลองกดเมนูดูสิ นะฮะทำงานปกตินะครับนะ จอชัดดีมากเลยนะครับผมจอชัดสว่างดีแต่ตัวเนี้ยจอมัน drop ตอนผมไปที่คลิปก่อนหน้านู้นผมไปเปลี่ยน คาปามันบวมครับเนี่ยเวลามันเสียมันจะมีปัญหาเรื่องคาปามันบวมน่าจะ ชาร์จแรงช่วงนั้นนะครับแล้วก็บวมแล้วผมเปลี่ยนคาปาใหม่ เลยทำให้แสงมัน drop ลงไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่านะ แต่ตัวนี้ดูแสงสว่างมากนะฮะ ทำงานได้นะครับเมนูเนี่ยเหมือนกัน ตามที่เคย ใช้ทั่วไปเลยครับ เนี่ย เหมือนกันหมดเลยนะครับมี คือชาร์จได้ทุกแบตแหละ แบตที่เรามีทั่วไปเนี่ยทำได้หมด แต่ว่าจะชาร์จได้หรือเปล่าต้องลองดูนะ เอาเป็น ลิเธียมเดี๋ยวหาลิเธียมไม่เจอเลย ลิเธียมไม่เจอก็ต้องมากดตรงนี้ดูนะครับ กดแล้วเลื่อนหาลิเธียมนี่ครับเอ้ยไม่ใช่ หา ไอออนนะครับ 18650นะเราใช้แบตตัวนี้ โอเคนะครับ ได้นะแต่อันนี้ยังไม่ทำงานนะ อันนี้ก็ไม่ได้สกปรกนะครับไม่ต้องแทบไม่ต้องทำความสะอาดอะไรหรอกนะครับถ้าจะใช้เองอะ แต่ก็เลอะอยู่ดี ก็เดี๋ยว ผมให้ดูจอตัวนี้ก่อนเปรียบเทียบก่อนแล้วกัน นะจะให้ดูจอตัวนี้นะถอดออกก่อน ดูความสว่างจอตัวนี้นะ เห็นไหมครับมองไม่เห็นเลย เห็นไหมฮะ ซึ่ง ของเดิมตัวนี้ก็ไม่ค่อยสว่างขนาดนี้หรอกมันก็จะ drop แต่ว่ามันไม่ drop เท่านี้นะ ผมก็เลยเดาว่าตอนนั้นมันเกี่ยวกับ capa ที่ผมเปลี่ยนไปหรือเปล่า ทำให้แสงมัน drop ลงนะครับเพราะ capa มันบวมแบบจะระเบิดแล้วอะ งั้นเดี๋ยวผมต้องลองหา capa ใหม่ไปลองเปลี่ยนดู ให้มันสว่างกลับคืนมาได้ไหมหรือว่า ผมจำไม่ได้ค่าเดิมมันอะไอตัวความสว่างเดิมมันน่าจะเท่านี้หรือ สว่างกว่านี้นิดหน่อยหรือไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมดูตัวใหม่ๆมาเนี่ยมันสว่างจัง เนี่ยพวกเนี้ย หน้าจอมันชัดมาก ว้าวแสงมันออกมาแรงมาก นะครับผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้เกี่ยวกับ capa หรือเปล่านะที่ผมเปลี่ยนคราวนั้นเดี๋ยวลองไปเช็คอีกทีหนึ่งแล้วกัน ทีนี้เดี๋ยวขอลองดูว่าตัวนี้มันจะชาร์จได้ไหม นะครับเครื่องติดแต่ทำงานไม่ได้เนี่ยก็จบกันเลยนะครับ150 บาทเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวมาลองแบต ตัวนี้ดูนะครับ18650 ตัวนี้ ของ Samsung ความจุเหลือแค่817 มิลลิแอมป์เองนะครับ พวกนี้ใช้อะไรไม่ได้หรอกครับใช้พวกหลอดไฟงานโซลาร์เซลล์ยังได้อยู่เดี๋ยวเราลองชาร์จดูไม่รู้มีไฟหรือเปล่านะเดี๋ยวขอวัดดูก่อนแล้วกันนะ ถ้าไฟเต็มมันอาจจะไม่ชาร์จอีกนะครับ เช็คไฟแป๊บหนึ่ง โอ้ไฟเต็มอยู่นะ 3.8 นน แต่ว่าไฟตัวนี้ไม่ลดเลยอันนี้ทิ้งไว้หลายเดือนแล้วนะเนี่ยฮะ เราชาร์จทิ้งเอาไว้ตั้งหลายเดือน น่าจะมี3 เดือนแล้วตัวนี้ลืมไปเลยเนี่ยเพิ่งไปหาเจอตะกี้นะมันตกอยู่ มี3 เดือนได้แต่ว่าโอ้ ไฟยังไม่ลดเลยแสดงว่า แบตยังดีอยู่นะแต่ว่ากระแสความจุมันลดลงไปเยอะเลยใช่ไหม ตัวนี้ผมไม่แน่ใจความจุจริงเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะของเดิมๆมันนะ หรือว่าพันน่าจะประมาณ1,000 มิลลิแอมป์นี่แหละผมว่านะ ไม่น่าเยอะนะหรืออาจจะมากกว่านี้แหละหรืออาจจะ1,500ไม่รู้ลดไปครึ่งหนึ่ง ลองดูแล้วกันนะมันมีไฟอยู่นะ ใช้ ของมันของเดิมมันแล้วกันนะครับสายเดิมมันนี่แหละ สายตัวนี้รู้สึกมันทำหนาดีนะครับ ของเดิมๆมันเนี่ย ผมว่ายี่ห้อนี้น่าจะเป็นของแท้นะ แบรนด์พวกนี้นะครับน่าจะเป็นของแท้ ไม่เหมือนตัวนี้ตัวนี้ของก๊อปแน่นอนครับตัวนี้ของก๊อปแน่นอนเลย โอเคเดี๋ยวลองดูนะว่าจะชาร์จได้ไหมนะครับ ลบเข้าลบบวกเข้าบวก เนี่ยถ้าปกตินะไอ้เครื่องพวกนี้ถ้าเราหนีบผิด ปกติมันจะลองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะลืมเลยลองหนีบให้ผิดสิ ยังไม่ลองลองเห็นไหม ปกติมันจะไม่เสียตรงนี้แหละเพราะว่ามันจะเช็คให้เราเนี่ยผมหนีบผิดนะ เห็นไหมฮะถ้าเราหนีบผิดอ่ะมันจะร้องเลย นี่ครับผมก็เลยเดาว่าพวกนี้ไม่ส่วนใหญ่ไม่น่าจะเสียง่ายๆนะ ตอนนี้หนีบถูกแล้วนะ หนีบถูกแล้วทีนี้ผมจะลองตั้งชาร์จ1แอมป์ไปแหละลองชาร์จเล่นๆดูก่อน1S นะครับตั้งกระแส1แอมป์พอแล้วก็ 1S เวลาจะชาร์จพวกนี้ก็กดค้างเอาไว้เลยนะครับ แล้วเข้าหน้านี้ก็กด Enter โว้ พัดลมทำงานเลยครับ เนี่ย ตัวพัดลมทำงานทันทีเลย อ๋อพัดลมมันจะทำงานตอนที่ เราเปิดทำงานนะครับอันนี้มันทำงานทันทีเลยครับหมุนเลยเนี่ย แรงด้วยนะแต่เงียบ พัดลมตัวกระจิ๋วเลยแต่ว่าแรงครับหมุนแรงมากรู้เลยรอบสูงอะรอบจัด แต่ว่าเงียบครับเงียบกริบเลยแต่ลมออกมาแรงมากเนี่ยเอามือมาอังๆในแรงเลย ใช้ได้เลยนะผมว่ารุ่นนี้น่าจะดีอ่ะเพราะว่าดูดีมันออกแบบมาดีมากอ่ะนะครับไม่เหมือนพวกนี้มันร้อนที่ตัว body แบบ อย่างหนักเลยผมต้องเอาพัดลมมาไปเป่าใต้ฐานนะ ช่วยดูดออกหรือเป่าเข้าก็ได้ นะเพราะว่ามี MOSFET อยู่ใต้ฐานนี่แหละ เหมือนกันแหละออกแบบวงจรผมว่าน่าจะเหมือนกันแต่ว่าการระบายความร้อนอะไรเนี่ยมันอันนี้ผมว่าทำดีกว่า นะครับดูดออกทางนี้เลย ตัวเดียวก็น่าจะพอ ถ้าเราสังเกตนะ เนี่ยมันมีรหัสโค้ดของมันหมดเลย นี่ฮะมีตัวเลขแบบนี้เห็นไหมฮะ123911เนี่ยมันมีติดเลยว่ารุ่นนี้เครื่องนี้เป็นเครื่องที่เท่าไหร่ นั่นก็แสดงว่าตัวนี้น่าจะเป็นของแท้เลย ของแบรนด์เนี้ยนะครับถ้าเป็นพวกนี้ไม่มีอะไรเลยครับเนี่ยของก๊อปอันนี้ก๊อปแน่นอนครับผมซื้อมารู้เลยว่าก๊อปเพราะว่า ผมเคยเห็นของแท้แล้ว มันจะระบบมันจะดีกว่านี้เยอะมากในเครื่องมัน นะครับแล้วภายนอกเนี่ยอันเนี้ยไม่มีอะไรเลย อันนี้ของก๊อปแต่ว่าก็ใช้ได้นะราคามันไม่แพงของแท้ก็จะแพงหน่อยเป็นพันอ่ะพันกว่าบาท แต่อันเนี้ย น่าจะของแท้นะมีรหัส serial มาพร้อมเลยติดมาเลยนะครับผม แล้วก็พัดลมทำงานนี้ ดูดความร้อนออกมา มันดูดความร้อนออกมานะครับ ใช้ได้นะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ ชาร์จยังชาร์จอยู่ ที่1แอมป์ ผมตั้งกระแสชาร์จที่1แอมป์อยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวขอปิดก่อนแล้วกันเนาะ ปิดยังไงลืมแล้วด้วย มันต้องเอาออกเลยมั้งนะครับถ้าจะปิด โอเค จะได้นะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไร โหมดอื่นก็ เดี๋ยวลองเอาแบตอื่นมาลองนะครับลองดูที่ว่าโหมดอื่นมันชาร์จได้ไหม นี้ เดี๋ยวมาลองตัวนี้เป็น ตัวนี้นะเป็นแบบ ลิเธียมฟอสเฟต จะเป็นแบบซองนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้ 3.7 โวลต์นะครับต่างจากตัวนี้ ตัวนี้ผมใช้2ซองนะครับมาประกบติดกันไว้อันนี้ผมลอยทำเอาไปทำ โซลาร์เซลล์แต่ว่าตัวเนี้ย ยังไม่บวมนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยจริงๆมันเหมาะกับทำพวก power bank ดีกว่านะครับตัวนี้นะเอาไปทำพวก power bank มันจะได้ความบางแล้วก็ มันอยู่ในร่มพวกนี้เอาไปทำโซลาร์เซลล์ไม่ดีนะครับเพราะมันตากแดดไม่ได้นะพวกนี้จะบวมตากแดดจะบวมเลยนะครับแต่อันนี้ อยู่ในร่มนะอันนี้รอยทำไฟจะอยู่ในร่มแต่ว่า ให้ดีก็ไปทำพวก power bank นะครับจะดีแต่ว่า แบตอันนี้ยังอืดอยู่นะ เดี๋ยวขอวัดไฟก่อนอันนี้ไม่ได้ใช้นานแล้วเอามา ถอดออกมาเก็บไว้นานมาก เช็คไฟก่อนแล้วกันมีไฟไหมนะครับ ตัวนี้มันจะเต็มอยู่ที่ 3.7 อะ เต็มก็ 4.2 อะนะครับ วัดดูที่มิเตอร์นะ 2.7 โหไฟลงไปเยอะเลยนะครับ ไม่รู้จะชาร์จขึ้นหรือเปล่านะ ตัวนี้จะเป็น ลิเธียมฟอสเฟต นะครับเราก็ต้องเปลี่ยนเมนูนะครับเปลี่ยนเมนูนะครับอันนี้คนละชนิดกันนะครับเราต้องเปลี่ยนเมนูก็คือกด battery type นี่นะครับผมตัวนี้นะครับปุ่มที่อยู่ซ้ายสุด เดี๋ยวเลือกหาลิเธียมฟอสเฟต LiFe มีไหมไม่มี ถ้าไม่มีเรากดเข้ามาเรื่อยๆนะครับมาจนคำว่าเจอคำว่าโปรแกรม นะครับเจอคำว่าโปรแกรมอย่างนี้นะครับก็กด Start Enter ตัวนี้เข้าไป นะครับ แล้วทีนี้เราจะเลื่อนหามันก็ด้วยการใช้วิธีกด Start Enter อีกครั้งหนึ่งให้ตัวเลขหลังนี่มันกระพริบนะครับผม นะมันกระพริบแล้วเราก็กดบวกหรือลบก็ได้นะครับ มันก็จะเลื่อนหาเจอแล้วเห็นไหม ริเฟ่ นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็กด Enter ยอมรับมันว่าเราจะชาร์จตัวนี้นะครับผมแล้วก็กด Battery Type เพื่อออกจากเมนูนี้นะครับผม เข้าสู่หน้าหลักก็กดเลื่อนหาตัวเดียวกันนี่แหละครับ จะเจอเลยนะครับ ริเฟ่แบตแล้วกด Start Enter เข้าไป ก็จะเจอแล้วนะครับ ทีนี้เราจะตั้งกระแสกี่แอมป์ล่ะสมมุติเราจะตั้งเท่าไหร่กดตัว Enter นี่นะให้ตัวเลขกระพริบนะครับ ก็บวกและลบไปจาก2แอมป์ 0.5 0.6 อันนี้1แอมป์เมื่อกี้ผมตั้งแค่ 0.1 เองเนาะโทษทีผิดไป อันนี้1แอมป์อยู่ตรงนี้นะ1แอมป์อันนี้น่าจะสูงสุด5แอมป์เราลองกดแช่ดู สูงสุดอยู่ที่5แอมป์ทุกเครื่องจะเหมือนกันนะครับ เอาแค่1แอมป์นะครับเมื่อกี้เรา ไอแบตลูกแรกเราไปกด 0.1 เนาะ <laughs> มันแทบไปกระดิก อันนี้ 0.1 มิลลิแอมป์มันน้อยไปครับ เอา 1แอมป์1.0 แอมป์นี่ครับ โอเค เอาก็คือ1เซลล์นะครับ 1S อันนี้มัน1เซลล์นะแต่ว่ามี2เซลล์มา ขนานกันต่อขนานกันไว้นะครับไม่ได้ต่ออนุกรมนะต่อขนาน ขนานคือเอาบวกเข้าบวกลบเข้าลบเพื่อเพิ่มความจุ เพิ่มแอมป์ เราไปหนีบเข้าไม่รู้ไฟมันต่ำมากไปหรือเปล่านะ ตัวนี้นะครับแต่มันมี BMS อยู่นะรุ่นนี้ มีหรือเปล่าไม่รู้นะโอ้โทษทีตัวนี้ไม่มี BMS ใส่ นะครับตัวนี้ผมแกะมาจาก power bank นะมันจะไม่มี BMS ในตัว นะครับรุ่นนี้นะดังนั้นน่ะ ถ้าเอาไปใช้ PPO ไม่ได้นะพวกนี้แบตตายเลยนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะจะชาร์จเข้าหรือเปล่า ครับหนีบไปแล้วนะ ลองดูกดสตาร์ทค้างไว้ เรียบร้อยครับผม ชาร์จไม่เข้า นะครับ เพราะว่า แบตมันต่ำมากไปอ่ะนะครับผมชาร์จไม่ขึ้นเลยคันนี้ นะครับผมตัวนี้ตายสนิท แน่ๆเลย หรือว่าหลุดมั้ยเดี๋ยวลองดูใหม่นะ สายอาจจะหลุดก็ได้ สายมันเล็กจัด เดี๋ยวจริงๆมันต้องหนีบตรงนี้นะ เดี๋ยวก่อนนะครับ ขอแงะตรงนี้ก่อน ถ้าหนีบดีๆอาจจะหลุดก็ได้ 2.7 เลย 2.7 น่าจะชาร์จได้อยู่นะ ขอแกะตรงนี้ก่อนนะครับ หนีบดีๆก่อน เอางี้เลยตรงขั้วนี้เลยครับแข็งแรงหน่อย สายมันเล็กจัด นี่นะครับ ทำไม ได้แล้วสายหลุดจริงๆนะครับผม 2.7 นี้น่าจะชาร์จเข้าอยู่แล้ว ได้แล้วครับเราชาร์จที่กระแส ชาร์จ1แอมป์ นะครับตอนนี้ขึ้นไปแล้วครับ อันนี้ความง่ายของเครื่องพวกนี้ครับ เราเลือกชนิด เพียงแค่เราเลือกชนิดมัน เวลาเต็มมันก็ตัดให้เรา อัตโนมัติครับพวกนี้ทำงานพวกนี้ใช้ดีคนที่ใช้งานเกี่ยวกับพวก ใช้แบตเตอรี่ เครื่องบินบังคับ หรือเกี่ยวกับงานแบตเตอรี่โซลาร์เซลล์หรือจะแพ็คแบตเตอรี่ทำเกี่ยวกับหรือใครชอบเกี่ยวกับ power bank แพ็คแบตอะไรพวกเกี่ยวแพ็คแบตอ่ะ ผมว่าพวกนี้ควรมีติดบ้านเลยนะครับต้องมีเลยเป็นยาสามัญประจำบ้านที่ดีแล้วมันสามารถที่จะมาฟื้นฟูแบตเตอรี่ให้เราได้ด้วย นะเห็นอย่างเงี้ยนะครับใช้ได้เลยก็ไปดูคลิปเก่าๆที่ผมทำไว้แล้วกันผมทำเกี่ยวกับพวกนี้ไว้อยู่ในการฟื้นฟูผมจะใช้ฟื้นฟูบ่อยที่สุดแหละ เพราะผมจะไปซื้อแบตพวกโน้ตบุ๊กมือสอง18650นะ มือสองมาแล้วก็มาฟื้นฟู โดยใช้เครื่องพวกนี้ นะครับ จะดีมากเลยนะครับแล้วถ้าเราต้องการใช้ของมือสองนะแบตมือสองอะไรเงี้ย นะครับผมนะชาร์จเข้าไป3โวลต์ละ นะครับเห็นไหม ขึ้นไป3โวลต์ละ พวกกระแส1แอมป์ จริงๆเราไม่ต้องชาร์จถึง1แอมป์ก็ได้นะถ้าเราแบบจะชาร์จให้แบตปลอดภัยก็จะ 0.5 แอมป์อะไรเงี้ยดีกว่า ปิดตัวนี้นะครับลืมไปต้องปิดตัวนี้เมื่อกี้เราไปปิดตัวนี้มันจะไม่ได้นะ ทีนี้ผมลอง ลดกระแสลงนะ ให้มันปลอดภัย 0.5 แอมป์พอก็คือครึ่งแอมป์ กดค้างเอาไว้เลยนะครับ โอเค อันนี้ข้อดีมันดูของมันก็คือว่าพอมันทำงานอ่ะ พอเราใช้งานมันเมื่อไหร่พัดลมที่จะทำงานนะครับ ดีมากครับตัวนี้ถือว่าดีมากเลยนะยี่ห้อนี้ก็ ใคร เจอ หาดูในออนไลน์เจอมือหนึ่งก็โอเคอยู่นะครับผมว่ามันน่าจะทำวงจรมาดีกว่าพวกของ iMac ของก๊อปนะถ้าเป็น iMac ของแท้โอเคดีอยู่แล้วนะครับแต่อันเนี้ยถ้าจะเล่นของก๊อปถ้าเจอตัวนี้ราคา เท่ากันนะผมว่าเล่นพวกนี้ดีกว่า เห็นไหมมันมี serial number มีอะไรบอกเรามีพัดลมด้วย อันนี้อึดแน่นะครับอันนี้มันจะไม่มีอะไรเลยมาเลยนะครับ ถ้าเราใช้งานหนักๆถ้าเรามีแบตเตอรี่เยอะแล้วใช้งานแค่ตัวเดียวเนี่ย ทำ3วัน4วัน5วันเสียบตลอดเวลาใช้งานหนักๆเนี่ย มันต้องหาพัดลมมาช่วยเหมือนผมอะผมจะใช้พัดลมตรงเนี้ยติดตรงนี้ครับเป่าตัวถังให้มันเย็น นะครับเพราะว่ามันไม่มีพัดลมแต่มันทำช่องระบายลมออกความร้อนออกทางนี้ เห็นไหมฮะ เราสามารถที่จะเป่าเข้าทางนี้ได้ ตัวเนี้ยผมติดนะผมเพิ่งแกะออกเนี่ยเพราะผมมีหลายตัวแล้วผมก็ไม่ได้ใช้งานแบบ 5-6 วัน เป็นอาทิตย์เนี่ยเมื่อก่อนผมใช้เป็นอาทิตย์เลยนะดังนั้นตอนนี้ผมมีหลายตัวผมก็กระจาย มันก็ แทบไม่ต้องไปติดอะไรมากก็ได้ถ้าทำงานไม่หนักนะครับ โอเค นะฮะพัดลมทำงานปกติ ถือว่าปกติครับตัวนี้ถือว่าใช้งานได้นะครับไอ้ก็ส่วนการใช้งานเต็มรูปแบบเนี่ย ก็แนะก็เราไปดูย้อนดูคลิปที่ผมทำตัวนี้ไว้แล้วกัน ผมรีวิวตัวนี้ไว้แบบละเอียดเลยนะครับก็กลับไปดูเพราะว่ามันเหมือนกันเป๊ะเลยครับ เมนูหน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะครับ คือเมนูฟังก์ชันที่การกดใช้งานเหมือนกันหมดเลยนะครับผม โอเคครับตัวนี้ถือว่าคุ้มนะได้มาไม่แพงนะ150มือหนึ่งนี่ผมไม่แน่ใจนะน่าจะมี 700-800 อะนะครับน่าจะมีนะเพราะว่าตัวนี้ขนาดซื้อตัวนี้มาก็เล่นไปสัก700กว่าบาทแล้วตัวนี้700หรือ800ตอนนั้นนะที่ได้ส่วนลดมานะครับราคาก็เอาเรื่องอยู่นะครับผม ถ้าเอาตัวที่มีpower supply ในตัวก็จะแพงขึ้นไปอีกนะครับผม นะครับแต่ควรมีนะควรมีไว้โอเคนะครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ยังไงก็ค่อยมาเจอกันใหม่อีกครั้งแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ